ไอ้ชิบหาย ฉันจะกลับบ้านยังไง ไม่ได้กลับมา 10 ปีแล้วนะไอ้บ้า ไอ้เวร แล้วฉันจะเรียนยังไงทีนี้ ฉันฉลาดอยู่แล้วนะ ไอ้น้องบ้าเอ้ย เอ้ย เตะทำไมเนี่ย แล้วฉันจะกลับบ้านยังไง ไอ้เด็กเปรต เตะแทนพ่อมึงเหรอ คนไข้ตกใจหมดแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย แล้วฉันจะเรียนยังไง ฉันฉลาดอยู่แล้ว ไอ้เด็กเปรตเตะหาพ่อมึงเหรอ แล้วกูดูเวลายังไง กลับบ้านก็ไม่ได้
วันนี้ฉันจะกลับบ้านยังไงเนี่ย คืนนี้ได้นอนวัดแน่ๆ
เจ๊เอ๋ย ไอ้บ้าเอ้ย มาเตะต้นไม้ทำไม ทุกคนกลัวหมดแล้ว เตะมาถึงต่างประเทศเลยเหรอวะไอ้เวรนี่ ขยันเตะจริง เตะไปถึงต่างประเทศเลยนะไอ้บ้าเอ้ย ระวังนิวเคลียร์ถล่มบ้านแกนะไอ้บ้า